ขอแจ้งเตือนให้ตื่นจากความไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้ามือใหญ่ๆของโลก เขากำลังเตรียมแผนการอะไรอยู่นะครับ สำหรับผู้ที่รู้แล้วก็วางแผนชีวิตกันให้ดีๆ ในระยะยาว หนึ่งถึงสี่ ปีนับจากนี้จะค่อยๆเดือดแน่นอน ขอให้ทุกๆท่านอยู่รอดปลอดภัยจากภัยทั้งปวง ด้วยความปรารถนาดีจากใจ บางครั้งชาติพินาศไม่ใช่เพราะศัตรูบุก แต่เพราะคนในชาติหลับไหลอยู่กลางสนามรบโดยไม่รู้ตัวสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จักนะครับ แรน Corporation คือองค์การที่ดำเนินธุรกิจในชื่อแรน เป็นองค์การวิจัยนโยบายระดับโลกที่ไม่แสวงหาผลกำไรของสหรัฐอเมริกา สถาบันวิจัยและบริษัทที่ปรึกษาภาครัฐ แรนดำเนินงานด้านการวิจัยและพัฒนาในหลายสาขาและหลายอุตสาหกรรม นับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ การวิจัยของแรนได้ช่วยให้แจ้งการตัดสินใจด้าน policy ของสหรัฐมาอย่างมากมาย แรน Corporation เตือนแล้ว แต่เรากลับเฉย ข้อมูลจาก แรน Corporation สถาบันวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่เป็นเบื้องหลังการวางหมากของกองทัพอเมริกัน เคยระบุไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วว่า ประเทศไทยคือจุดยุทธศาสตร์อันดับหนึ่งที่เหมาะสมต่อการติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลางของสหรัฐ ระยะยิง ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตร ที่ว่ามานี้ไม่ใช่แค่ป้องกันภัยใกล้ตัว แต่มันครอบคลุมทุกมณฑลของจีน ตั้งแต่ยูนนานไปจนถึงซินเจียง พูดให้ชัดคือกรุงเทพเท่ากับ trigger ของสงครามนิวเคลียร์เอเชีย หากฐานยิงขีปนาวุธของสหรัฐเกิดขึ้นจริงที่จังหวัดพังงาแล้ว ใครคือคนที่แรนรอคอยจะเปิดดีลคำตอบคือรัฐบาลไทยภายใต้ผู้นำที่สหรัฐหนุนหลัง ในรายงานระบุชื่อชัด ทักษิณและธนาธร นี่ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิด แต่คือเอกสารจริงจากแรนที่ยังสามารถค้นอ่านได้จนถึงวันนี้ ยูเครนไม่ได้กลายเป็นสนามรบในชั่วข้ามคืน ยูเครนในวันนี้คือกระจกสะท้อนอนาคตของไทย ที่กำลังเดินซ้ำรอยอย่างไร้สติ ยูเครนเคยเป็นประเทศที่สหรัฐบอกว่าจะช่วยสร้างประชาธิปไตย แต่ความจริงคือการวางเครือข่าย จัดการรัฐบาล สร้างความแตกแยกภายใน ปลุกระดมเยาวชนและยัดอาวุธเข้าประเทศอย่างช้าๆ สุดท้ายยูเครนกลายเป็นสนามรบที่ไม่มีวันชนะ และประชาชนต้องสูญเสียทุกสิ่ง วันนี้ไทยกำลังซ้ำรอยยูเครนทุกขั้นตอนนั้น รู้ตัวกันบ้างหรือเปล่า หนึ่ง มีความแตกแยกทางการเมืองระหว่างสีแดง ส้มน้ำเงิน สอง มีต่างชาติเข้ามาตั้งฐานพลเรือนในหัวเมืองสำคัญที่ปาย เชียงใหม่ ภูเก็ต สมุย เชียงราย สาม มีสงครามข้อมูลที่สับสน จนมิตรกลายเป็นศัตรูและศัตรูกลายเป็นไอดอล สี่ มีการชักนำให้มองจีนเป็นภัย ทั้งที่จีนไม่เคยส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดไทยเลยสักครั้งในประวัติศาสตร์ ถามจริงเถอะเรายังไม่รู้ตัวกันอีกหรือ การเมืองไทยไม่ใช่เรื่องภายในอีกต่อไป พรรคการเมืองไทยวันนี้ไม่ได้ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ประชาชนอีกต่อไป แต่กำลังเป็นตัวแทนผลประโยชน์ระหว่างประเทศ ที่กำลังจะลากไทยเข้าสู่เวทีที่ใหญ่เกินตัว อย่าคิดว่าสหรัฐจะมาตั้งฐานทัพแล้วแค่ฝึกรบ อย่าคิดสั้นแค่ว่าเราจะมีเงินไหลเข้ามาจากการค้ากับโลกตะวันตก เพราะสิ่งที่ตามมาคือการเป็นจุดยิงแรกในกรณีเกิดสงครามจีนสหรัฐอย่างเป็นทางการ ขีปนาวุธจีนรุ่น ดี เอฟ สิบเอ็ด ดี เอฟ ยี่สิบเอ็ด ดี เอฟ แซด เอฟ คืออาวุธเหนือเสียงที่สามารถถล่มเป้าหมายได้แม่นยำภายในไม่กี่นาที ไทยไม่เคยมีระบบป้องกันตนเองในระดับนี้ เราจะปกป้องประชาชน เจ็ดสิบ ล้านคนจากฝนเหล็กนรกนี้ได้อย่างไร แค่ไทยยอมให้มีฐานยิงขีปนาวุธของสหรัฐก็เท่ากับลงชื่อยอมเป็นสนามรบแล้ว รู้ตัวกันบ้างหรือเปล่า ถ้าประชาชนทั้งประเทศยังไม่ลุกขึ้นคัดค้านการตั้งฐานขีปนาวุธของสหรัฐ เราจะถูกยึดทั้งประเทศแบบเบ็ดเสร็จ สงครามโลกครั้งที่สามมาในรูปแบบใหม่ ไม่มีเสียงปืนก่อน ไม่มีรถถังเข้าเมืองก่อน แต่มีคนไทยกดไลค์ให้คนที่เปิดประตูให้ศัตรูเข้ามา โดยที่คนที่จะเปิดประตูให้ศัตรูเข้ามานั้น ก็คือพรรคที่คนเกือบครึ่งประเทศหลงเลือกเข้ามาในสภายังไงเล่า ยังไม่รู้ตัวกันอีกหรือ วันนี้ต่างชาติไม่ได้มายึดไทยด้วยกองทัพ แต่ด้วยเงินทุน องค์กร เอ็น จี โอ ทุนอุดหนุนเยาวชน ฐานที่อยู่อาศัยถาวรและเครือข่ายดิจิตอล เขาไม่ได้มายิงเรา แต่จะให้เรายิงกันเอง ให้เราทะเลาะกันเอง ให้เรายกแผ่นดินให้เขาโดยสมัครใจ เมื่อใดเรามองไม่ออกว่าเรากำลังอยู่บนกระดานของใคร เมื่อนั้นเราคือตัวเบี้ยที่เขาจะสั่งให้เดินไปตายตรงไหนก็ได้ ยังไม่รู้ตัวกันอีกหรือ ถึงเวลาตื่นขึ้นจากภาพลวงตาของการเป็นประเทศที่ปลอดภัยแล้ว ไทยไม่ปลอดภัยอีกต่อไป หากประชาชนไม่ตื่นรู้ หากสื่อยังตกอยู่ในอำนาจการครอบงำ หากรัฐบาลยังฝันหวานว่าเศรษฐกิจจะฟื้นจากการเป็นฐานทัพให้สหรัฐ หากเยาวชนยังไม่รู้ว่าเขากำลังถูกใช้ให้สั่นคลอนอธิปไตยของตนเอง ความมั่นคงของชาติไม่ได้เริ่มจากกองทัพ แต่เริ่มจากจิตสำนึกของประชาชนว่าบ้านเมืองนี้ไม่ใช่ของใครอื่น สรุป ถ้าไม่ลุกขึ้นเฝ้าประตูดุจยามเฝ้าแผ่นดิน อย่าหวังว่าบ้านเมืองเราจะรอด ขีปนาวุธไม่รู้จักสีเสื้อ สงครามไม่เลือกว่าใครฝั่งไหน แต่เมื่อมันระเบิดกลางกรุงเทพ มันไม่ถามก่อนว่าเราเลือกพรรคอะไร เมืองไทยตกอยู่ในสถานะยูเครนสองไปแล้วครึ่งตัว รู้ตัวกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเรายังไม่ลุกขึ้นตั้งสติ อีกครึ่งตัว เขาจะยกให้วอชิงตันแน่นอน ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลือกว่าเราจะยอมจนอยู่กับผืนดินไทย หรือรวยชั่วคราวแล้วตายอยู่ใต้เศษซากอาวุธนิวเคลียร์ ชาติไทยไม่ควรยอมเป็นฐานยิงขีปนาวุธของใคร เพราะลูกหลานเราจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะขอขมาแผ่นดินที่ไม่เป็นเถ้าถ่าน